สวัสดีครับพบกับTKrangersนะครับ มีน้องๆหลายคนทักเข้ามานะครับ ว่าพี่ตู้กาชา เป็นธาตุยอดนิยมใช่ไหมนะครับ ก็เอายังไงดีพี่นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็เพิ่งจะไปดูนะครับว่ารอบนี้นะครับ เป็นตู้ธาตุยอดนิยมธาตุไม้นะครับซึ่งตู้แบบนี้เพื่อนๆเล่นกันใหม่ๆเนี่ยเห็นมีถามเข้ามา2-3 คนครับว่าตู้ยอดนิยมเนี่ยมันมาทุกเดือนหรือเปล่านะครับ ตู้ยอดนิยมอันนี้มันมาทุกเดือน เพราะว่าเขาจะมาเรียกว่ามาหลอกขายมาล่อซื้อนะครับสำหรับผู้เล่นที่อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ๆนะครับ คือมันจะเป็นตัวชนะธาตุด่านวิ่งในรอบถัดไปนะครับ ซึ่งนะครับมันเอาไม้มาขายแสดงว่ารอบหน้านะครับด่านวิ่งก็จะเป็นรอบของธาตุน้ำนั่นเองเขาก็จะเอาตัวธาตุไม้เนี่ยไปเป็นตัวชนะทางครับ เอามาล่อซื้อนะครับซึ่งเบื้องต้นบอกก่อนเลยนะครับว่าของเดือนหน้านะครับตัว Ranger ปกติก็จะเป็นตัวธาตุไม้ก็จะเป็นตัวชนะธาตุอยู่แล้วนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยความน่าสนใจคือ 4 ตัวนี้ มันสามารถนำไปเล่น combo กับตัวบินได้หมดเลย นะครับซึ่งต่างๆนานาที่ถามเข้ามา โอ้โห สายการบินทั้งนั้นนะเดี๋ยวนี้มาพูดคุยกันครับว่าแบบเฮ้ยต้องเปิดดีไหมหรืออะไรยังไงนะครับ ซึ่งการใช้งาน combo กับทางบินบอกเลยว่ามันช่วยได้จริง แล้วมันก็โหดจริงๆนะส่วนจะเปิดหรือไม่เปิดเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ตู้กาชาพรุ่งนี้นะจะเพิ่ม rate นะครับ ก็ไปจัดกันได้นะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นสายเติมใช้เงินแก้ปัญหาได้เลยครับ ก็แนะนำร้านเติมเกมอันนี้นะครับแนะนำการค้าทาวน์เซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับอาจารย์นี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่า 5 ปีแล้วครับปลอดภัยไว้ใจได้ครับเติมถูกเกม Ranger นะครับมีแค่ iOS ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android ก็สามารถที่จะจัดได้เลยครับส่วนบริการโปรแกรมจำลอง UT4 นะมีหลายดีครับเล่นโดยอุปกรณ์เดียวหลายหน้าจอนะสอบถามร้านค้าได้เลยครับต้องทำยังไงเกมไหนเล่นได้บ้างครับจะเติมเกมหรือใช้บริการโปรแกรมจำลองไปจัดได้เลยครับแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับเจ้น้ำการค้าทอปเซ็นเตอร์ปลอดภัยเปลี่ยนเร็วๆใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ ตู้กาชาครับคือใครที่เล่นทางบินครับไม่ว่าจะเป็นบินดุหรือว่าบินทั่วๆไปเนี่ยการใช้ตัวนี้นะครับซึ่ง ID 6 ของผมเนี่ยใช้ขึ้นตำนาน ซึ่งตอนนี้ก็อยู่บนตำนานตกอยู่แล้วล่ะไม่ต้องกลัวครับขึ้นไปพักผ่อนครับคือด้วยความโกงของตัวนี้นะครับความสามารถ hyper barrier สมมุติแบบนะครับเป็นเวอร์ชันบวกมันก็เลยติด 100% ครับใครที่แบบโดนไม่ติด 100%ไม่น่ามีอันนี้คือไม่เคยเห็นมีการแจ้ง bug อันนี้ครับมันจะติดอมตะไปเลยครับ 100% ครับ นานถึง 7 วินาทีครับตรงนี้เนี่ยมีบางคนอาจจะไม่เข้าใจแบบประมาณว่าเห็นเขาใส่เกียร์แบบ ทุเรศมากอ่ะใช้คำนี้เลยแล้วคือใส่เกียร์แบบว่าง่อยง่อยง่อยแบบสุดๆเลยแต่ไอเกียร์ที่มันง่อยแบบนี้ยังไงก็ตีไม่ตายภายใน7วินาทีครับไม่สามารถที่จะตีตายได้เลยนะครับด้วยความสามารถอันนี้นะที่เกมแบบว่าโอ้โหทำออกมาเอาตรงๆนะคือตัว Ranger จะไม่ได้โหดอะไรมากนักนะครับแต่พอมีความสามารถอันนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหกลายเป็นตัวที่ค่อนข้างจะนำมาช่วยโกงได้เลยนะครับแล้วก็ความสามารถ9ดาวสมมุติว่าใครที่แบบโอ้ยจะเล่นสายการบินจริงจังครับได้ต่อต้านหยุด5มันคือจบปึ้งเลยครับหมายความว่าเราสามารถที่จะปล่อยนะยิ่งถ้าเกิดใครมีเกียร์ดีๆครบๆนะก็คือปล่อยตัวไวมากๆกับรถแรกสุดๆที่เหลือไม่ต้องเอาเลยอื่นๆครับเอาแค่นี้ปุ๊บเนี่ยมันปล่อยออกมาขวางได้หมดเลยนะครับเช่นเดียวกันกับตัวนี้ซึ่งครับไม่ว่าจะเป็นตัวโคนี่ตัวนี้หรือตัวมูลผมบอกเลยการใช้งาน ในเชิงการบินนะใช้คำว่าไม่ต่างกันเลยเพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีกว่าตรงที่ว่ามันสามารถที่จะนำมาใช้แบบ ช่วยเล่นได้ดีครับเพราะว่าตำแหน่งการยืนเนี่ยมันเป็นตัวชนใกล้จุด45ครับเคลื่อนที่ก็ไวครับแล้วก็เขามี skill นะครับที่แบบว่าช่วยได้ดีเนี่ย buff ถือว่าเป็น buff ที่ดีนะครับ ส่วนการใช้งานเหมือนกันนะบาเดสมบูรณ์แบบเวอร์ชันบวกเหมือนกันนะครับแล้วก็ความสามารถนะครับต่อต้านหยุด5ซึ่งเดือนหน้าก็น่าสนใจว่าจะมีตัวแบบนี้ออกมาไหมนะส่วนตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะนำมาเล่นได้สมมุติแบบกรณีจะปั้นนะตัวนี้เนี่ยคนเขาบอกกันว่าเป็น ตัวอะไรบาวยมคนจนใช่ไหม นะครับเพราะว่ามี damage ใบแต่มันไม่ทะลุนะแล้วก็มี buff ที่ดีครับคือมันมีความสามารถ9ดาวก็คือเฮือกสุดท้ายอ่ะซึ่งเฮือกสุดท้ายเนี่ยถ้าอยู่ในความสามารถ9ดาวเนี่ยมันติด5วินะอยู่ในความสามารถ hyper ติด7วิแต่มันมีร่างโคลนเนี่ยเหมือนกันนะมันก็เลยสามารถที่จะมา combo กับตัวบินได้ไอตัว skill เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะแต่พอเอามาเล่น combo กับตัวบินปุ๊บโอ้โห ผมว่าก็ตัวใครตัวมันอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเจอตัวกันบินก็รับจบได้ครับแต่ถ้าเกิดทีมที่เขาแบบไม่มีตัวกันบินเนี่ยมันก็ โอ้โหตายอ่ะผมว่าไปสู้กับทีมไหนสามารถสู้ได้หมดเลยนะทุกทีมนะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาถามเข้ามานะครับก็แน่นอนครับ ลุฟทันซ่าแอร์เอเชียนกแอร์การบินไทยเจแปนอะไรอ่ะต่างๆเหล่านี้เอามาตั้งเป็นชื่อได้หมดเลยนะสายการบินนะครับคือไม่ว่าจะเป็นบินดุคือถ้าจะเป็นบินดุแบบนี้เลยนะครับตามต้นฉบับเลยนะ9ดาว max ครับยิ่งมีเกียร์ปืนคริสต์มาสนะครับบอกเลยครับว่ามันตอบโจทย์มากๆเพราะว่า skill บวกมัน buff เพิ่มความเร็ว ในการบินอีกนะครับมันก็เลยค่อนข้างจะบินไปตีป้อมค่อนข้างจะไวนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยสามารถที่จะเปิดได้แต่จะแนะนำเฉพาะคนที่แบบมีทุนเติมแล้วกันนะเพราะว่าเดือนหน้านะครับไอตัวพวกนี้จะอยู่ในตู้ทั้งหมดเลยไม่น่าจะตัดรอบมั้งถ้าจะไม่ผิดอาจจะขอดูนิดนึงคือน่าจะไม่ตัดรอบนะครับ เพราะว่าเหมือนหลังๆเกมจะไม่ตัดรอบซึ่งถ้าเกิดตัดรอบน่าจะยังอยู่ใน ขอบเขตของตัวที่อยู่ในตู้อยู่นะเดี๋ยวขอดูนิดนึงครับ Ranger มันเป็นของปีที่แล้วนะ ออกมา ก้ำกึ่งแล้วแต่ว่าของปีที่แล้วเขาไม่ตัดรอบถ้าเป็นในกรณีที่ไม่ตัดรอบนะตัวพวกนี้จะอยู่ในตู้กาชาทั้งหมดเลยนะครับเป็นตู้เปิดฟรีนะของ 11 ปีก็คือจะใช้ตั๋ว 11 ปีไปเปิดครับส่วนสังมืดเขาแจ้งมาเบื้องต้นก่อนนะครับว่าไม่มีนะครับก็จะเอาตั๋วกาชาฟรีไปเปิดนะครับแล้วก็ Ranger ตัว buff คะแนนวิ่งนะครับตัวชนะธาตุของเดือนหน้ามันมีอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าสายฟรีพักเลยเดือนหน้าบาวสยามรออยู่นะเขามาแน่นอนครับแต่ส่วนสายเติมอยากจะมา combo บินก็ตามนั้นหรือนะครับมีตั๋วกาชาเยอะพอสมควรจะหย่อนสักนิดนึงก็ได้นะผมว่าก็น่าสนใจอยู่สำหรับสายการบินนะเน้นย้ำเลยครับแต่กับภาคพื้นผมต้องบอกก่อนว่า ID 3ผมเคยรีวิวไปแล้วลองไปย้อนดูก็ได้นะครับ ID 3ผมไม่เล่นบินเลยครับแต่ผมใช้ตัวของโคนี่ผมบอกเลยว่ามันก็เป็นตัวช่วยพักทีมได้เยอะอยู่เหมือนกันนะหมายความว่าให้มันวิ่งไวๆครับ buff วิ่งนะให้มันไปยืนขวางนะครับยืนขวางเอาไว้ก่อนนะครับยืนขวางเอาไว้เพื่อที่จะให้มีอมตะ7วินาทีแล้วเราก็ปล่อยเพื่อนออกมาเล่นได้ฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆนะตัว โคนี่ครับผมเน้นไปที่โคนี่ก่อนนะโคนี่เนี่ยมันสามารถที่จะเล่นกับตัวภาคพื้นได้ด้วยคือเรียกได้ว่าเอามาช่วย buff นะครับเอามาช่วยขวางนะครับมันก็สามารถที่จะนำมาเล่นได้จริงยิ่งถ้าเกิดมีเกียร์ดีๆอย่างที่บอกนะว่าแบบปล่อยตัวไวนะครับเสริม status เพราะว่าตัวโคนี่จะต่างจากตัวมูนนิดนึงนะมูนนี่ผมมองว่ามูนนี่ไม่เอาเลยคือมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับจริงๆก็มีทะลุอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มีทะลุมีรถต้านด้วยนี่หว่าเฮ้ยจริงๆตัวนี้ก็เอาไปเล่น raid boss ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ก็ได้อยู่นี่หว่านะครับส่วนตัวนี้เนี่ยผมมองว่ามันการใช้งานมันค่อนข้างจะ เป็นตัว ชนแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงจังด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่า เอาตามชอบแล้วกันลองหย่อนเปิดสักนิดนึงก็ได้ในกรณีที่แบบว่าเล่นบินแล้วแบบภาคพื้นคือบางทีเนี่ยถ้าเราใช้ตัวแบบทั่วๆไปอย่างสมมติผมใช้ตัวบาวยม9ดาว max ใส่เกียร์แบบนี้ตึงสุดๆเลยนะผมบอกเลยนะครับว่า บางทีก็เอาไม่อยู่แต่ว่าการใช้ตัวพวกนี้เนี่ยมันจะโกงซะมากกว่าเนี่ยคือผมขโมยเกียร์ลูเดียสเนี่ยมาเพื่อใช้เพื่อการนี้ครับแล้วก็ขึ้นตำนานไปเรียบร้อยนะครับ ส่วนสู้บนตำนานเนี่ย นี่ก็มีชนะอยู่นะมีชนะอยู่นะนั่งรับนะครับคือถ้าไปตีกับบนตำนานเนี่ยอันนั้นตอนนี้คือสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์ที่ตัวใครตัวมันอย่างทีมนี้ โอ้โหทีมนี้เขาไม่ใช้ตัวกันบินฮะเขาเอาตัวนี้มา เหมือนมาซิลเดี๋ยวมาซิลผมรีวิวพรุ่งนี้แล้วกันคือเขาเอามาดึงศัตรูมายืนเป็นกองหน้าเดี๋ยวผมตีทีมนี้ให้ดูนะ เดี๋ยวผมตีทีมนี้ให้ดูนะครับว่าเนี่ยนะครับ เขาไม่ใช้ตัวกันบินปุ๊บนะครับเราสามารถที่จะล่อเป้าได้แต่ว่า map map มันเป็น map ปกตินะ map ปกติมันก็จะกว้างๆนิดนึงครับก็ต้องดูจังหวะอะไรให้ดีนะครับแต่ว่าพอเขาไม่มีตัวกันบินปุ๊บนะครับเราสามารถที่จะล่อป้อมเขาได้เลยครับล่อไปเลยตึงๆครับนี่นะครับโดยการที่จะใช้ครับนี่ต่อต้านใช่ไหมดูครับสังเกตที่มูลครับเนี่ยมันชนะง่ายได้แล้วบอกเลยว่าชนะได้ทุกทีมแต่ว่าสัปดาห์นี้บนตำนานนะครับ มีทีมที่ไม่ใช้ตัวกันบินนะบนตำนานเนี่ยผมไปดูแล้วน่าจะประมาณ 6-7 ทีม <laughs> น้อยมากๆจาก200กว่าทีมนะน้อยมากๆครับคือเขาใช้กันบินหมดเลยเราไม่สามารถที่จะไปตีใครได้เลยครับก็จะมีแค่บางทีมเท่านั้นที่แบบ พอจะตีได้นะครับอย่างเงี้ยพอเขาใช้กันบินแบบนี้ปุ๊บเขาก็ดันใช้บินด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองดูเดี๋ยวผมลองตีดูแล้วเดี๋ยวลองไปตี ID ของผมเองดูนะครับที่แบบว่า ถือว่าเป็นทีมที่แบบพอใช้ได้ แข็งแกร่งแบบพอใช้ได้แต่ว่าถ้าไม่มีการบินปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะเฮ้ยชนะได้หมดเลยจริงๆจังๆเลยนะ นะครับจากนั้นเนี่ยใครที่เล่นสายการบินมันก็จะแบบว่า <laughs> นั่งทับมือไม่อยู่นะคือต้องเน้นก่อนนะครับว่า บางคนเขาแบบไม่ได้มีตัวกันพิเศษ นะครับตัวกันพิเศษอย่างที่ผมบอกนะครับก็จะเน้นไปที่พวกเฮือกสุดท้ายนะเฮือกสุดท้ายนะครับก็จะช่วยได้ โอ้โดนเพิ่มแร่นี่ ผมต้องเอาไลออสมาช่วยเคลียร์นะ ดูนะครับว่าเนี่ยผมก็เกือบที่ตีเขาป้อมแตกเผลอๆป้อมแตกด้วยนะเนี่ยดูนะเมื่อกี้นะคือถ้าเกิดเขาไม่มีบินนะผมชนะเลยเห็นไหมนี่คือขนาดเขาใช้ตัว เซรีหมักลุกนะครับใช้เซรีหมักลุกเป็นตัวกันบินนะครับ นี่แล้วเขาใส่โดนแน่นอนด้วยนะคือตั้งใจเอามาโดนเลยนะครับอย่างเงี้ยเรายังเกือบชนะได้เลยนะคืออย่างที่บอกนะครับว่าใครเล่นสายนี้แบบชนิดที่ว่าอาจจะไม่ได้แบบอุ้ยอันนี้เขาเปลี่ยนทีมเหรอเนี่ย เฮ้ยเขาเปลี่ยนทีมเว้ยเดี๋ยวลองดูไอคนนี้เพิ่งจะเปลี่ยนทีมมานะเนี่ยเอ้ยหรือว่าเขาใช้แบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วเขาใช้ตัวคนแคระด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันครับ เพราะว่าถ้าเกิดบอทไม่ได้แบบว่าเน้นปล่อยบินติดโคลนเยอะๆนะครับเราก็จะ สู้ได้อยู่แล้วครับ นะครับระวังแค่นิดเดียวเท่านั้นครับก็คือจังหวะมันบัฟตีป้อมนะครับมันจะแบบว่า หมดหลอดนี่หมดหลอดต้องระวังเพราะว่าบอทอะมันจะค่อนข้างโกงกว่าเรานิดนึงเพราะว่าบางทีมันปล่อยตัวแล้วแบบอยู่ดีบอทก็บินนะบอทบินนี่คือบินมาตีกระจุยกระจายเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตามนี้นี่ผมอยู่บนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสู้ได้แต่สู้ได้เฉพาะทีมที่ไม่มีตัวการบินนะครับ หรือถ้าเกิดมีการบินแบบนี้ก็จะต้องวัดใจกันที่ภาคพื้นกันสักนิดหนึ่ง แบบนี้โอเคเดี๋ยวลองวัดใจลองตีดูนะครับไปตีเพื่อนดีกว่ามาตีเพื่อนดีกว่าเดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูโดยการจัด Ranger เอาแค่นี้น่าจะพอ2ตัว เดี๋ยวผมจัด2ตัวนะ เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวไปตี ID หลักกับ ID 3 ผมแล้วกันนะครับ2ตัวน่า จะพอคิดว่าน่าจะพอนะเดี๋ยวลองดูครับ นี่เล่นให้ดูเลยนะครับ ตี ID 3ก่อนมานะครับ นี่ ใช้แค่นี้พอเลย คนบ่นเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ผมเข้าใจผมว่าเขาไม่ผิดแหละเขาก็มองในมุมเขาว่าเขาก็เสียตังค์ปั้นเยอะแยะมากมายนะครับแต่ทำไมมาเจอทีมแบบนี้นะครับคือการบินรับจบผมใช้คำนี้ง่ายๆครับถ้าคุณมีการบินปุ๊บเจอทีมพวกนี้ ระวังแค่ป้อมแตกแค่นั้นพอนะครับดูจังหวะดีๆครับแค่นี้เอาอยู่เลยนะครับเนี่ยดูนะครับว่าเราใส่เกียร์ปล่อยตัวไวครับกับพยายามลดแร่ให้มันได้เยอะที่สุดครับมันสามารถที่จะขวางได้หมดเลยนะดูนะครับ นี่ขวางได้หมดเลย ขวางอยู่ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมเจอไอ้ที่3มาล่อเป้าหน้าป้อมนะครับ มันอาจจะมีแค่บางตัวที่แบบต้องระวังคือพวก summon ที่มันตุ๋ยป้อมนะครับ summon ที่มันกระซวกเข้ามานะครับ แล้วก็ตัวกระโดดข้ามนะครับไอตัวพวกนี้น่ากลัวนะครับมันสามารถที่จะ เหมือนจะเข้ามาทำลายป้อมได้โหดกว่าปกตินะครับ นะครับแล้วก็เรื่องของ patch ด้วยแหละคือบาง patch มันทำให้การทะลวงป้อมเนี่ยมันดูจะโหดมากขึ้นนะครับมันก็มีผลนะ นะครับแต่ดูนะครับเพราะว่าบางคนจะแบบว่าจะต้องเป็นโคนี่คุณหนูไหมเพราะว่าตำแหน่งยืนได้ไม่จำเป็นเพราะว่าเนี่ยผมขึ้นมาให้ดูแล้วนะครับว่าเนี่ยใช้แค่นี้ไอ้นี่หลักผมกลายเป็นกระจอกไปเลยครับ ซึ่งไอ้นี่หลักหลังๆก็เริ่มกระจอกแล้วนะ Ranger ก็เปิดไม่ได้ครับ นี่ให้ดูแล้วกันครับว่ายืนเนี่ยยืนขวางแค่นี้เลยรับจบ ฉะนั้นเนี่ยมันเป็น combo ที่ผมบอกเลยว่ามันเล่นได้ระยะยาวๆอยู่เหมือนกันครับเต็มที่นะสมมติเกมโปรเกมปรับผมบอกไปแล้วนะครับว่าเกมไม่สามารถที่จะปรับแบบ 100% ได้ครับเพราะว่ายังไงเนี่ย step ของตัวบินครับมีน้องๆถามมาว่าตัวบินปกติเกมจะออกตอนไหนนะครับคือ plan มันไม่แน่นอนเราดูย้อนหลังแล้วว่าแต่ละเดือนมันก็มาแบบไม่ได้แน่นอนแต่ผมคิดว่าในช่วง ไม่เกินกลางปีนี้หรือจะเกินกลางปีนี้ไปสักนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีบินมานะครับ เดี๋ยวมันจะมีบินมาบินตัวปกตินะเดี๋ยวจะมีบินปกติมา1ตัวนะครับเพราะว่าผมบอกไปแล้วนะครับว่าเกมเขายังต้องขายอยู่ นะครับเขาเลยไม่สามารถที่จะแบบ nerf แบบโดยสมบูรณ์แบบได้เดี๋ยวพอบินใหม่มาก็ตัวใครตัวมันนะเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงครับบินล่าสุดเนี่ยที่เป็นตัวปกตินะเน้นไปก่อนครับเพราะว่าคริสต์มาสมันเป็นรอบบินของเขาอยู่แล้วครับแล้วก็ คริสต์มาสเป็นรอบบินอยู่แล้วครับบินล่าสุดเป็นตัวนี้โอ้ก็นานอยู่เหมือนกันแล้วก็ไม่ได้เรื่องด้วยไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับคือปกติบินเขาจะแบบว่าค่อยๆมาอยู่เรื่อยฉะนั้นของปีนี้เดี๋ยวจะมีบินโผล่มาอีกนะครับตัวปกตินะครับแต่ว่า จะทำออกมาดีไหมทำออกมาตอนไหนเดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันครับแล้วก็ combo กับพวกทางบินก็แน่นอนนะครับว่า อย่างผม ID 6 นี้นะ ผมสามารถเล่นใน Master นะครับได้แบบสบายๆเลยนะครับ Master 3นะนะครับ ยืนลีกเพชร1นะครับก็เล่นนิดนึงก็ Master 3นะครับหรือบางสัปดาห์นี้แบบยืนลีกแทบจะ Master 3ต้นต้นเพชร1นะครับด้วยความที่ว่าภาคพื้นเราเริ่มจะดีด้วยแต่ถ้าเกิดคนที่แบบดันลีกจริงๆจังๆอย่างเดียวอ่ะตัวน้อยๆก็เอาไปใช้ดันลีกแล้วกันแต่ว่าเกมตั้งรับก็แน่นอนครับว่าสมมติเราใช้คู่นี้ ใช้ตัวบินนะครับอาจจะบินดุหรือบินไม่ดุก็ได้นะครับแล้วก็ใช้กับโคนี่นะครับหรือมูนนะครับหรือว่าพวกตัวทางเฮือกสุดท้ายที่เหลือค่อยๆหาตัวถึกๆโหดๆนะครับเอามา เสริมในภาคพื้นอย่างผมเนี่ยผมก็จะปั้นตัวอื่นมาเสริมในภาคพื้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกมตั้งรับเนี่ยแน่นมากขึ้นแล้วบินก็แสดงประสิทธิภาพมันก็ทำให้เราเนี่ยยืนหลีกได้สูงขึ้นนะฉะนั้นเนี่ยจะเล่นทางนี้ จริงๆก็ไม่ได้ถึงขั้นแต่ได้ขนาดนั้นนะเพราะว่ามีคนแบบว่ามาบ่นผมเยอะมากครับว่าทุกครั้งที่ผมทำเรื่องของบินนะครับ ก็จะมีคนใช้บินเยอะ พอมีคนใช้บินเยอะปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องแบบเดือดร้อนมาใช้ตัวกันบินแต่ตอนนี้คือบอกได้เลยนะครับว่าใช้ตัวกันบินรับจบได้หมดเลยแล้วตัวกันบินดีๆเยอะแยะตอนนี้เต็มไปหมดเลยนะครับว่าถ้าเบื่อบินคุณจำเป็นต้องใช้ตัวกันบินแล้ว ต่อต้านไม่ได้จำเป็นต้องเข้าร่วมนะครับอย่างไอดีหลักผมเนี่ยผมไม่ใช้กันบินมาแบบว่าเป็นปีนะครับปีกว่านะครับสุดท้ายเนี่ยมาใช้แต่ว่าคลิปนี้ผมเอาออกนะตั้งใจออกให้ดูนะว่าถ้าไม่ใช้กันบินเนี่ยมันจะเจอแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีทุนอยู่เปิดได้เลยในกรณีที่มีบินดุมีบินทั่วไปแล้วต้องการใช้คอมโบแบบนี้ครับย่อนเปิดดูก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดเป็นสายฟรีเดือนหน้ามันมีตัวดีๆรออยู่นะนะครับยกเว้นว่ามีเยอะจริงๆนะตัวกาชาก็ลองหย่อนเปิดดูได้ครับเพราะว่าไอ้ตู้พวกเนี้ย ทุกรอบผมเห็นคนเปิดได้ตามปกติเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเนี่ยเราจั่วติดมาแค่2ใน5นะครับเปอร์เซ็นต์มันก็สูงอยู่เหมือนกันนะแต่คราวนี้ไม่นับนะมันมีตัวอื่นๆอยู่ด้วยนะนะครับแต่ว่าทางที่ดีคือทางลาดยางไม่ใช่ทางที่ดีนะครับไปเปิดเดือนหน้าดีกว่ามันมีตู้ฟรีอยู่นะแล้วก็ Ranger พวกนี้มันอยู่ในตู้กาชาตามปกติเราไปคาดหวังระหว่างทางก็ได้นะของผมเนี่ยในหลายดีเปิดได้มากขึ้นแล้วนะครับจากตัวระหว่างทางนะครับก็คือทั้งตัวโคนี่กับมูนเน้น2ตัวนี้เป็นหลักก่อนนะครับเพราะว่าความโกงของมันอยู่ที่ความสามารถตรงนี้มันค่อนข้างโกงมากและเกมก็ปรับไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าเขาตั้งใจทำมาเป็น 100% ไปแล้ว ที่เหลืออาจจะเป็นเรื่องของความสามารถเพราะว่าน้องๆจะแบบพี่มันจะมีไหมเนี่ยความสามารถเริ่มต้นครับที่ออกมาแล้วแบบทำลาย พวกเนี่ยบาเรียสมบูรณ์แบบเพราะว่านะตอนนี้มันแก้ไม่ได้นะมันปล่อยให้มันติดแบบนี้นะครับทำให้การเล่นเราจริงๆนะก็ ยากลำบาก มากขึ้นนะอ่ะสู้ๆแล้วกันคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อ่ะส่วนถ้ามีทุนอยู่ก็อย่างที่บอกใช้ตังค์แก้ปัญหาไปเลยนะครับ ก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับเจ๊น้ำการค้าทอเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับอาจารย์นี้ปลอดภัยแน่นอน 100%ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่า 5 ปีเลยครับปลอดภัยไว้ใจได้นะเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะก็สามารถที่จะจัดโดย Android ได้เลยครับส่วนบริการโปรแกรมจำลอง UG Phone ครับมีหลายดีเล่นด้วยอุปกรณ์เดียวหลายหน้าจอนะก็สามารถที่จะเล่นได้ต้องทำยังไงเล่นเกมอะไรได้บ้างครับสอบถามร้านค้านะครับแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะจะเติมเกมหรือบริการโปรแกรมจำลองนะก็ไปกันที่ร้านเจน้ำการค้าทอเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ